เริ่มหารายได้ออนไลน์เริ่มต้นจากศูนย์ทำยังไงดี อัปเดตตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้คลิปสั้นนะครับ หาเงินง่ายที่สุดนะครับ วิธีการคือเราเริ่มต้นนะครับทำคลิปสั้นนะครับ ลง TikTok Facebook นะครับ วิธีการหารายได้ก็คือ TikTok ตอนนี้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนถึงจะสามารถเปิดตะกร้าในหน้าหรือว่าทำการไลฟ์ได้นะครับ ช่วงแรกเนี่ยให้โฟกัสไปที่การทำคลิปสั้นนะครับ แล้วก็ทำ TikTok เนี่ยให้คนมาเจอก่อน แล้วก็เพิ่มผู้ติดตามเร็วๆนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาทำ TikTok เนี่ยเราก็ต้องให้คุณค่ากับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ แล้วก็ขอให้เขาช่วยกดติดตามนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือเอาคลิปสั้นเดียวกันนี่แหละ ไปลงที่ Facebook ครับ ซึ่ง Facebook ตอนนี้ก็อาจจะยากขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายังสามารถทำ Reels หรือว่าวิดีโอสั้นนะครับ ความยาวไม่เกิน เก้าสิบ วินาทีได้อยู่ ซึ่งเราก็จะหารายได้จากการทำคลิป Reel แล้วก็ใส่ลิงก์ Affiliate ในคอมเมนต์ครับ ผมว่าตอนนี้อะไรๆมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยรีบสร้างตัวตน รีบหาตัวตนให้เจอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็สร้างแบรนด์สร้างผู้ติดตามนะครับ ที่ชอบเราแล้วเราก็ขายสินค้าให้กับผู้ติดตามของเราครับ